มาแล้วของจริงเธอไลน์นี้อ่ะสวัสดีนะคะสวัสดีจ้ะ กราบสวัสดีนะคะ สาธุ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง เอ่อขอให้เพจแจ้งเตือนดีๆนะคะ กราบสวัสดีนะคะกราบสวัสดีนะคะ ตายลุ้นยิ่งกว่าหวยอีกนะเนี่ย อ่ะสวัสดี สี่พัน ห้าพัน แล้วอ่ะโอเคกราบขอบพระคุณมากๆนะคะอ่ะแม่ใครเข้ามาแล้ว เนาะสักนิดหนึ่งนะคะฝากแชร์สักนิดหนึ่งนะคะ อ่ะขอคนละสองแชร์ได้ไหมคะ เลขไอ้นั่นบานเลยเจ๊ฟองเบียร์ช่วยไม่ได้นะเธอ ฉันก็เหมือนเธอนั่นแหละ ฉันก็อยากได้แบบเต็มแมตช์เต็มหน่วยเนาะเธอเนาะ อ่ะโอเคก็อยากให้ทุกคนเล่น พอประมาณเนาะ พอแบบว่าได้พอสนุกสนาน อืมเพื่อความบันเทิง นะฮะ อ่ะกราบสวัสดีนะคะทุกคน เก้าพัน และแม่ยังไงฝากแชร์ด้วยนะคะ ยังไงฝากแชร์ด้วยเพราะว่าเพจอาจจะแจ้งเตือนช้านิดนึง เนาะเดี๋ยวรอคนดูมาพร้อมๆกันทีเดียวเลย อ่ะ เดี๋ยวรอก่อนแม่เดี๋ยวรอก่อนนะสวัสดีหนึ่งหมื่นท่านค่ะโอ้ยตายแล้ว นะอ่ะ ก็ ตัวนี้ เป็นการออกผลของ แนวทางนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเวอร์วังนะคะ ก็คือสามตัวตรง นะคะสามตัวตรง ก็คือปีที่แล้วเนาะเก้าสามห้าก็หลายๆคนก็อาจจะ รู้จัก เจ๊ฟองเบียร์จาก สามตัวตรงเม็ดเดียวปีที่แล้วคือเก้าสามห้า อาแม่ยังไงก็นะคะฝากแชร์ นิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเพจอาจจะ น่าจะโดนปิดกั้นนั่นแหละ นะคะ อ่ะ โอเคพร้อมหรือยังใครพร้อมพิมพ์พร้อมแล้ว อะไรนะเจที่บอกเล็กเอาไม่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 ค่ะไม่ค่ะ เดี๋ยวรอชมดีกว่านะคะ เดี๋ยวรอชมดีกว่าเนาะ ใครเข้ามาแล้วฝากสองแชร์นะคะทุกคนฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย เพจน่าจะไม่ไหวแล้ว นะฮะดูทรงแล้วก็คือน่าจะโดนปิดกั้นแล้วหนูถูกไหมถูกใช่ไหมโอเคคือจะบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยคือเป็น ตำนานเลยนะจะบอกว่าเป็นตำนานเลยนี่คือ อ่ะขึ้นหน้าจอพอดีเลย คือจะบอกว่าเป็นตำนานจริงๆสำหรับ เก้าสามห้า นะคะ อ่ะโอเค หมื่นห้าแล้วพิมพ์พร้อมเลยค่ะอืมอ่ะ สักครู่ค่ะสักครู่ค่ะใจเย็นๆค่ะคุณแม่ค่ะใจเย็นๆนะจ๊ะ อย่าเพิ่งด่านะคะอย่าเพิ่งด่านะพิมพ์พร้อมก่อนเนาะ อ่ะย้ำนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะคะอ่ะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะคุณแม่ โอเคค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ใครที่แชร์ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ มาค่ะแม่ขาสักครู่นะคะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีอ่ะหนึ่งหมื่นเก้าพันท่านนะคะขอบพระคุณดาวที่ส่งให้ด้วยนะคุณแม่ขอบพระคุณดาวที่มอบให้ด้วยนะคะ อ่ะใครเข้ามาแล้วฝากด้วยนะคะทุกคนฝากแชร์ด้วยนะแม่นะ ขอบพระคุณค่ะ อ่ะผิดถูกเป็นเพียงแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ รับฟังด้วยอ่ะสวัสดี สองหมื่น ท่านนะคะ อ่ะโอเค อ่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณดาวที่ส่งให้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ ผิดถูกเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะ เนาะอ่ะกราบสวัสดี สองหมื่นเจ็ดพัน ท่านนะคุณแม่ขา อ่ะอย่าลืมนะเห็นเลขอะไรพิมพ์ได้เลยนะคุณแม่ เราให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ อ่า พูดเป็นกลางเนาะแม่เนาะพูดเป็นกลางพูดเป็นกลางก็คือ อ่าเจ๊ฟองเบียร์เนี่ยก็คือ เป็นคนแนะแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะคนหนึ่ง แล้วก็ต้องเอ่ยเลยว่าไม่ได้มีคนเดียวในประเทศไทยหรือในโลกนี้นะคะมีหลายอาจารย์แล้วก็มีอีกหลายๆท่านนะคะที่ อ่า เป็นคนบอกโชคบอกลาภเป็นคนแนะแนวทางอะไรประมาณนี้นะคะเยอะมากๆแล้วก็หลายๆคนคือเขาก็เก่งแล้วก็มีความสามารถมากๆเลยนะคะถ้าไม่ชอบเลขที่เจ๊ฟองเบียร์ได้แบ่งปันก็สามารถตามอาจารย์ท่านอื่นได้นะคะเออไม่ใช่ว่าจะต้องตามเลขเจ๊ฟองเบียร์เท่านั้นไม่จำเป็นค่ะตามเลขที่เราชอบแล้วก็ตามอ่า ติดตามอาจารย์ท่านเชื่อว่าหลายๆคนติดตามอาจารย์ท่านอื่นๆนะคะเยอะนะคะก็ชอบคนไหนก็ตามได้เลย เออที่ย้ำไม่ใช่อะไรค่ะอยากให้ระบบมันดูดนะพิมพ์อย่างนี้มันไม่ดูดนะแม่นะ เออ ดี ดูดไหมเอ่ย ดูดจ้า เออ ขอบพระคุณมากค่ะแม่ขอบพระคุณนะคะห้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีค่ะนะคะ สิทธิ์ได้ไม่เกินอ่าสามกล่องนะแต่ถ้าใครเอฟไปก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่เป็นไรนะ ขอบพระคุณมากค่ะแม่ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ นะคะขอบพระคุณที่เมตตานะดีอย่างเดียวไม่ได้นะแม่มีดีห้าด้วยค่ะดออีดีนะคะตายแล้ว เออ เหมือนแบบว่าปหนึ่งเลยมานะปิติชูใจไม่ใช่ดออีดีแล้วก็เลขห้านะคะ โอเค บัญชีเรามีบัญชีเดียวเป็นบัญชีบริษัทเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดหรือบจกจุดเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดธนาคารกสิกรไทยเท่านั้นถ้าไม่ใช่อย่าโอนนะคะนั่นคือมิจฉาชีพ นะฝากด้วยนะคะแล้วก็เจ๊ฟองเบียร์ไม่ได้ขายหวยนะ ถ้ามีหน้าเจ๊ฟองเบียร์เอาไปแอบอ้างในการรับซื้อรับแทงอะไรเงี้ยนั่นคือมิจฉาชีพนะคะคุณแม่อยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณดูดีๆนะแม่นะ เพราะว่าอืมนั่นแหละหนูว่าโดนด่าตลอดเลยหลังแบบ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกที่ไรโทรศัพท์สายเข้าไม่เคยเว้นไม่เคยว่างเลยโทรมาแบบ อืมโทรมาด่า อืมโทรมาถาม นะฮะอืม หนูก็แจ้งหนูเวลาหนูไลฟ์สดหนูพูดตลอดเลยว่าหนูไม่ได้รับซื้อไม่ได้รับแทงจะเอาที่ไหนมาแทงนะเออลอตเตอรี่โอ้โหใบหนึ่งยังไม่มีตังค์จะซื้อเลยจะมีปัญญาที่ไหนไปเป็น คนรับแม่อืม ต้องแอบพูดนะเดี๋ยวโดนลวกเนาะอืมอ่ะ โอเคฝนตกไหมคะตกไปแล้วค่ะเมื่อกี้นะคะ